สวัสดีครับผมตั้ม LikeAuto Service ครับ ถ้าพูดถึง Toyota Vigo นี่ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นฮอตฮิตครับที่ลูกค้าเนี่ยชอบเอามาตกแต่ง ไม่ว่าจะเป็นรถสำรองไว้ท่องเที่ยว หรือจะใช้ในส่วนของการที่ว่าเอามายกเพิ่มความสูงใช้เป็นรถออฟโรดหนักๆ ก็ยังได้รับกระแสนิยมอย่างมากครับสำหรับรุ่นนี้ วันนี้ครับลูกค้านำรถ Toyota Vigo สี่ ประตูขับเคลื่อน สี่ ล้อเกียร์ออโต้ครับกับสเต็ปอยากได้ออฟโรดที่ใช้ความเร็วสูงได้ สมรรถนะดี ก็เปิดคลิปประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีว่าตกแต่งแล้วออกมาสวยหล่อขับดี ทรงรถเป็นยังไงถูกอกถูกใจลูกค้าหรือไม่
Baile de shortinho pra exibir, baile de shortinho pra exibir, baile, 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 baile de shortinho pra exibir. Baile de shortinho pra baile, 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 baile de shortinho pra exibir.
โอเคครับทุกคนเรียบร้อยครับ ส่งงานครับกับเจ้า Toyota Vigo Step Up สอง นิ้วแบบใช้งานได้จริง ผมก็กำลังทดสอบขับ feeling ครับ ตรวจสอบความเรียบร้อยก่อนที่เราจะส่งมอบรถยนต์ให้กับลูกค้าครับ เรามาสรุปกันครับว่า Toyota Vigo คันนี้ได้ใช้อุปกรณ์ช่วงล่างชุดไหนอะไรอย่างไรกันบ้างนะครับโช้คอัพครับเป็นแบรนด์ของ Profender ครับเป็นรุ่น Monotube สองจุดศูนย์ ครับ รุ่นนี้เปิดซ่อมได้ตลอดอายุการใช้งานครับ โช้คหลังเป็นระบบ Upside Down ครับผม พร้อมการรับประกัน หนึ่ง ปี สองหมื่น กิโลจาก Profender ครับปีกนกปรับองศาครับเป็นของแบรนด์ Profender เช่นเดียวกันครับสำคัญมากครับในเรื่องของสูตรล้อครับ ถ้าเราไม่ติดตั้งปีกนกปรับองศาครับ การที่เราจะมีช่วงล่างที่ดียังไงล้อยางเราจะดีขนาดไหนเนี่ยถ้าสูตรล้อไม่ลงตัวครับขับขี่ไม่สนุกแน่นอนนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรายการที่สำคัญมากๆครับในส่วนของปีกนกปรับองศาครับ ลูกหมากกันโคลงคู่หน้าครับ เป็นแบรนด์ของ Sun สี่คูณสี่ ครับ ชื่อบอกอยู่แล้วใช่ไหมครับว่ากันโคลงหน้าที่ของเขาคือทำหน้าที่กันโคลงให้ดีที่สุดนะครับ ด้วยลูกหมากที่มีขนาดใหญ่มากกว่าเดิมครับซับแรงสั่นสะเทือนได้ดี ก็จะช่วยในเรื่องของการลดภาระของช่วงล่างครับ เข้าโค้งได้จิกได้คมมากขึ้นครับ แล้วก็ระยะเจ้าตัวลูกหมากของเขาเนี่ยก็ตรงรุ่นครับกับสเปคยกความสูงได้ถึง สองถึงสาม นิ้วนะครับสปริงครับเป็นของแบรนด์ tjm สปริงแบบ สอง ค่า K ครับขับช้านุ่มขับเร็วหนึบได้รับความนิยมอย่างมากครับสำหรับสปริง Progressive แบบ สอง ค่า K ครับผม อย่างที่บอกครับคันนี้เป็นรถยนต์ขับเคลื่อนสี่ล้อครับเราก็ทำการ drop เพลาขับหน้าเป็นที่เรียบร้อยครับเพราะว่าถ้าไม่ drop เนี่ยเพลาเนี่ยมันจะมีองศาที่ชันมากกว่าเดิมนะครับไม่ได้ค่ามาตรฐานอาจจะมีอาการเพลางัดเพลาชันนะครับก็ที่เขาเรียกว่ากระโหลกเพลาแตกนะครับวันนี้ LikeAuto เราก็จัดการให้เป็นที่เรียบร้อยครับ drop เพลาขับกลางครับเป็นอีกหนึ่งชิ้นครับมีเหตุและผลครับที่ใส่ตัวนี้เข้าไปก็คือถ้าไม่ใส่ครับขณะที่เรากดคันเร่งครับออกตัวเร่งแซงรถอาจจะมีอาการกระพือและสั่นครับตรงนี้ก็ป้องกันปัญหาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสมบูรณ์แบบนะครับกับชุดอุปกรณ์ช่วงล่างทั้งหมดในส่วนของล้อครับเราใช้เป็น ที อี สามสิบเจ็ด ครับกว้าง แปดจุดห้า ออฟศูนย์ครับรัดด้วยยาง Toyo Open Country เป็นรุ่น อาร์ ที นะครับ สองหกห้า เจ็ดสิบ สิบหก ครับ นุ่มนวล รีดน้ำได้ดี ลุยได้เรียบได้ และขณะที่ผมลองเนี่ยฝนตกหนักมากครับ ก็โอเคเลยครับในเรื่องของสมรรถนะในเรื่องของการรีดน้ำครับขับขี่ก็ยังมั่นใจเหมือนเดิมสำหรับคันนี้ครับภาพรวมก็คือยกข้างหน้าเนี่ยโดยประมาณ สอง นิ้วครับถ้ารวมยางไปแล้วเนี่ยจะสูงขึ้นโดยประมาณ สอง นิ้วครึ่ง ถ้าเอาขับขี่สนุกขับขี่ดีอยู่ประมาณ สอง นิ้ว สอง นิ้วครึ่งเนี่ยเต็มที่ให้ สาม แต่ สอง นิ้ว สอง นิ้วครึ่งเนี่ยกำลังสวยๆเลยครับเพราะว่าเข้าห้างสรรพสินค้าก็ได้เรายกสูงมากเกินไป เราโดนจำกัดความสูงในการเข้าลานจอดรถใช่ไหมครับอันเนี้ยแม่บ้านบ่นแน่นอนเราต้องไปจอดนอกตัวอาคารถูกไหมครับคันนี้ไม่มีปัญหาครับถ้าลูกค้าเห็นทางเข้าห้างเนี่ยเขียนว่า สอง เมตรนะฮะเข้าได้เลยครับกับสเต็ปยก สองจุดห้า นิ้วคันนี้ครับผมสำหรับความสูงด้านหลังครับทาง LikeAuto เราไม่ได้ยกความสูงใดๆเพิ่มนะครับเพราะว่ารถกระบะทุกรุ่นเนี่ยมีความสูงด้านหลังเนี่ยที่สูงกว่าด้านหน้าเนี่ยสองถึงสองนิ้วครึ่งอยู่แล้วครับเราก็แค่ปรับทรงด้านหน้าครับไล่ความสูงขึ้นมาให้ต่ำกว่าด้านหลังโดยประมาณสักครึ่งนิ้วครับก็จะได้ทรงที่สวยหล่อขับขี่ง่ายครับตั้งศูนย์ก็ง่ายอุปกรณ์ต่างๆไม่งัดไม่ชันครับระบบช่วงล่างทำงานได้เป็นปกติกรณีที่เราต้องการที่จะเพิ่มความสูงและเราไม่สนใจ ในเรื่องของอุปกรณ์ควบรวมต่างๆนะครับที่ต้องมีเข้าไปเพิ่มเติมให้กับชุดช่วงล่างเนี่ย ผมบอกได้เลยว่าได้ไม่คุ้มเสียครับได้แค่ทรงที่สวยแต่ขับขี่ไม่ดีครับแล้วก็ได้ความเสื่อมสภาพที่รวดเร็วของชุดช่วงล่างที่เราจะต้องเสียสตางค์ในการซ่อมบำรุงในอนาคตอีกประมาณนี้ครับสำหรับเจ้า Toyota Vigo ครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นครับที่นิยมนำมาตกแต่งใช้ลุยในเส้นทางท่องเที่ยวเส้นทางธรรมชาติครับลูกค้าท่านใดครับที่สนใจจะนำรถยนต์ของท่านนะครับเข้ามาอัปเกรดหรือฟื้นฟูช่วงล่างก็โทรมาคุยกันครับเบอร์โทรผมศูนย์ แปด เก้าครับหนึ่ง ศูนย์ ห้า สาม สาม หกผมตั้มครับร้านเราเปิดบริการทุกวันครับวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์แปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะครับมาคุยมาปรึกษากันครับซื้อไม่ซื้อทำไม่ทำไม่เป็นไรครับเราจะได้สบายใจว่าสิ่งที่เราคิดที่เราดูรีวิวมาจากหลายสำนักเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้องและมันเหมาะสมกับเราหรือไม่ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อผมจะทำคลิปรีวิวในรุ่นต่างๆครับเพื่อเป็นแนวทางที่คิดว่ามีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนครับก่อนที่เพื่อนๆจะตัดสินใจครับจะได้เห็นภาพเห็นคลิปเห็นอุปกรณ์ต่างๆครับว่ามันมีรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไรการที่เราจะแต่งแบบนี้มันเหมาะสมกับเราหรือไม่มันตรงกับการที่เราได้ใช้งานหรือเปล่าขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ